สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน จากสัปดาห์ที่ผ่านๆมา นักเรียนเนี่ยได้ฝึกพิมพ์กันมาหลายครั้งแล้วนะคะ สัปดาห์นี้ก็จะเป็นการทำแบบทดสอบพิมพ์สัมผัส Typing โดยมีกติกาการทดสอบการพิมพ์ดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง ในส่วนของคะแนนเนี่ยหากนักเรียนเนี่ยพิมพ์ผิด สาม ตัวอักษร ก็จะโดนหัก หนึ่ง คะแนน ส่วนถัดมานะคะ ส่วนที่สอง ในส่วนของเวลา นักเรียนเนี่ยจะมีเวลาในการกรอกข้อมูล หนึ่ง นาที และมีเวลาในการทำแบบทดสอบพิมพ์ ห้า นาที ดังนั้นเวลาที่ใช้ในการทำแบบทดสอบพิมพ์ทั้งหมดรวมเป็น หก นาทีนะคะ หากนักเรียนเนี่ยกรอกข้อมูลก่อนทำแบบทดสอบพิมพ์เร็ว นักเรียนก็จะมีเวลาเหลือในการทำแบบทดสอบพิมพ์มากขึ้นนะคะ ถัดมานะคะเป็นวิธีการเข้าทำแบบทดสอบพิมพ์ นักเรียนเนี่ยจะต้องคลิกเข้าไปที่ลิงก์ที่คุณครูแนบให้ในบทเรียนออนไลน์นะคะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้ว นักเรียนก็จะเจอกับหน้าต่างดังต่อไปนี้ เมื่อเจอหน้านี้แล้วนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยตรวจสอบระดับชั้นของตนเอง ว่าถูกต้องหรือไม่ ถ้าถูกต้องและนักเรียนก็พร้อมที่จะทำแบบทดสอบการพิมพ์แล้วนะคะ ให้นักเรียนกดปุ่ม Get Started ตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเข้าสู่หน้าต่างของแบบทดสอบพิมพ์ ให้นักเรียนเนี่ยกรอกข้อมูลของตนเองให้เรียบร้อยในแต่ละข้อนะคะ ส่วนแรกก็จะเป็นชื่อนามสกุล ถัดลงมาก็จะเป็นระดับชั้นให้นักเรียนเลือกให้ตรงกับห้องของตนเอง และอันสุดท้ายก็คือเลขที่ เมื่อนักเรียนเนี่ยกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนสังเกตด้านบนตรงนี้ เวลาจะเริ่มจับแล้วนะคะ ในขณะที่เรียนกรอกข้อมูล เมื่อนักเรียนกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนกดปุ่ม next หรือปุ่มถัดไป หลังจากนั้นก็จะเป็นส่วนถัดมานะคะ เมื่อนักเรียนคลิกเข้ามาแล้ว นักเรียนก็จะเจอกับรูปภาพข้อความที่นักเรียนจะต้องพิมพ์ โดยให้นักเรียนเนี่ยคลิกที่ช่องคำตอบและเริ่มพิมพ์ตามแบบฟอร์มได้เลย เมื่อนักเรียนเนี่ยพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่เวลาจะหมด ให้นักเรียนเนี่ยกดปุ่ม submit หรือปุ่มส่งได้เลย แต่ถ้านักเรียนคนไหนยังพิมพ์ไม่เสร็จ และหมดเวลาก่อน ระบบก็จะส่งให้นักเรียนอัตโนมัติเลยนะคะ เมื่อนักเรียนเนี่ยเข้าใจกันแล้ว นักเรียนก็ไปเริ่มทำแบบทดสอบพิมพ์สัมผัสกันได้เลยนะคะ